สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับอีจ๊ะเข้าครัวค่ะ
จ๊ะหรือโอ
อ่ะเมนูนี้ก็คือเมนูผัดพริกแกงถั่วกับไก่
แช่ด้วยน้ำด่างทับทิม แล้วปล่อยน้ำมันโกรกลงไปแช่น้ำสัก2 นาทีหรือ5 นาทีเพื่อให้ฉีดยามาก็ไม่ได้ส่วนของเรา
กูเนี่ยจะใส่ยาฆ่าหญ้ามึงต่างหาก
ไม่ถูกกันเหรอพ่อ พ่อเคยคิดจะเลิกไหม
โอ้โหวันละหลายครั้ง
ว้าวทำไมอ่ะ
ทำระบบถ้าหากว่าจะทำสวน
เอาไง
เขาไม่ใช่มืออาชีพแบบพ่อเลี้ยงยากเลี้ยงยากมาก
ใครเลี้ยงใครเนี่ยเรียกแกลุง
เออ
ล้างผักก่อนเอาผักไปแช่น้ำไว้ก่อน
มึงไม่ต้องมาเสือกหรอก
อ๋อนี่คนสั่ง
เอาผักไปแช่ด่างทับทิมให้หมดเลย
แม่ แม่รู้ไหมว่าเราจะทำอะไร
แกงถั่ว
ว้าวถั่วลิสงอะนะ
เนี่ยถั่วฝักยาวเนี่ย
แช่น้ำ
แช่ทำไม
มันมีสารนะ
ทำไมเดี๋ยวฟันหัว
สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับอีจ๊ะเข้าครัวค่ะ
จ้าหรือโอ
อ่ะ
จ้าหรือโอ
เอาไงนะเราจะไปหาหมอที่กรุงเทพปะเราได้ค่าจ้างเท่าไหร่นะที่จะต้องไปหาหมอกรุงเทพอะ
200,000ก็มาลงทำครัวนี่หมดเนี่ย
ว้าวไปหาหมอยังต้องจ้างค่ะคุณอ่ะตอนนี้เราอยู่ที่ขั้นตอนการ
ปรุ
ทำพริกแกงใช่ไหม
งพริกแกงก่อน
นะคะ เมนูนี้ก็คือเมนูผัดพริกแกงถั่วกับไก่ ปกติเนี่ยเราจะใช้หมู แต่ด้วยความที่ตอนนี้หมูแพง ไม่ไหวนะคะ อันนี้นะแม่งานก็ไม่มีนะ
ไม่มีงาน
งานไม่มี ไก่นี่ซื้อมา2นะ อีก2เช่ามาตั้งนะคะ <laughs> เริ่ม
ทุกอย่างไปล้างน้ำทั้งหมด
ฮะ
แช่ด้วยน้ำด่างทับทิม แล้วปล่อยน้ำมันโกรกลงไปแช่น้ำสัก2 นาทีหรือ5 นาทีเพื่อให้ฉีดยามาก็ไม่ได้ส่วนของเรา
กูเนี่ยจะใส่ยาฆ่าหญ้ามึงต่างหากอะ
ไม่ถูกกันเหรอพ่อ พ่อเคยคิดจะเลิกไหม
โอ้โหวันละหลายครั้ง
ว้าว
ถ้าออกนอกบ้านเหมือนพ่อขึ้นสวรรค์เหมือนพ่อขึ้นสวรรค์
เหรอ แล้วตอนนั้นอ่ะแสดงว่าตอนนี้พ่อไปอยู่โรงพยาบาลเกือบเดือนแสดงว่าพ่อขึ้นสวรรค์อยู่เหรอ
ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว
สวรรค์อะไรยิงล้านกลับบ้าน
<laughs> แล้วตอนที่เขาไม่สบายนะแม่เป็นห่วงเขามากนะร้องไห้โอ้โหคลิปที่แม่แบบจับมือพ่อแล้วร้องไห้กับคนดูหลายล้านอ่ะ
ร้องไห้ทำไม
แม่ร้องทำไม
ร้องไห้กลัวมันจะไม่ตายกลัวมันจะไม่ตาย
<laughs> รักเขาเหรอ รักเขาไหมรักไหม
ไม่รักไม่เลิกแม่
และรักอะไรพ่อ
รักเงินรักทองของพ่อ
เงินทองมึงกูไม่เคยเห็นนักใครเขายืมหมด
พ่อเอาเงินไปให้เขายืมหมดเลยเหรอ
เดี๋ยวค่าเครื่องไฟนี่คนละครึ่งนะ
ไม่เอา
ไม่
บอกเขาก่อน
ไม่เอาคนละครึ่งจ่ายคนเดียว
นี่
แกเป็นคนจ่าย
อ๋อ มึงจ่ายคนเดียว คนละครึ่งอยู่แล้ว
อันนี้ที่เราคุยกันอยู่คืองานไหว้ครูนะคะ เทปนี้ที่เราถ่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมีงานไหว้ครูอีก2 อาทิตย์ข้างหน้า เรายังเคลียร์กันไม่ได้ว่าใครจะจ่ายอะไรนะคะ แล้วสรุปยังไงเราออกค่าเครื่องไฟคนเดียว
15ดีกว่า
ปีพาดอีกอะ
ผ้า
ปีพาดเท่าไหร่พ่อ
พ่อหมื่นกว่า14,000
15,000
คนทำพิธีอีกแล้วไหนเขาจะติ๊บนี่อีกล่ะอะไรนะละครเขาอะใช่ไหม
ละคร
มึงไปเอามาทำอะไรกันละครนะไม้นอกหู
ว่าแก
ไอ้ชิบหาย มึงไม่ต้องมาถวายกูหรอกกูไม่เอาหรอกกูไม่ดูหรอกกูไม่เคยดูสักปี
แม่ผีเสื้อแม่ไม่เชื่อพี่บ้างเลยพี่ไม่เคยอยู่ถ้ำที่รำคาญ
กูไม่เคยดูสักปีละครมึงอะหามาได้บ้าบอเอ้ยเอ้ยแก่จะเข้าโรงเลย กลางไก่ยังกันหนูเนี่ย
ล้างหมดแล้วมันใส่อะไรบ้างนะแม่พริกแกงเนี่ยเมื่อกี้เนี้ย
เออตายแล้วเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วล่ะ
ใส่กระชายข่าตะไคร้
ใส่อะไรบ้างพ่อ
ใส่มะกรูด
มะกรูด
กระชาย
กระชาย
ตะไคร้
ตะไคร้
พริก
พริก
แล้วใส่เกลือหน่อยนะ
โอเคพ่อตามให้หน่อยดิพี่เป็นพิธีกร ช่วงนี้นะคะอันนี้เป็นวัตถุดิบหลักนะคะถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวขึ้นไหม
ถั่วฝักยาวเหมือนราคาปกติป่ะปกติเลย
ปกติ
แต่มีแก้ข่าวนะจ๊ะอันนี้โลครึ่ง140
ต่อโลครึ่ง140นะคะก็ขึ้นมานิดนึงถั่วฝักยาวก็ปกติก็คือขึ้นปกติอยู่แล้ว นี่เมื่อวานไปถ่ายรายการมานะเกี่ยวกับรายการอาหารใช่ไหมร้านไปถ่ายร้านหมูกระทะตอนนี้มีฟาร์มจระเข้นะคะติดต่อไปที่ร้านหมูกระทะว่าจะมาขายเนื้อจระเข้ให้ร้านหมูกระทะโลละ70 บาทเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือเขาจะทำจระเข้กระทะดีอาจจะมีร้านจระเข้กระทะในเร็วๆนี้ถ้าหมูขึ้นไปถึง300หรือว่า300 กว่าเมื่อไหร่เพราะว่าร้านหมูกระทะอยู่กันค่อนข้างยากนิดหนึ่งและไก่ที่ทำอะไรเนี่ยแม่
ก็แกงถั่วไง
ไม่ใช่เราผัดไปกับถั่วเลยไหมหรือว่ารอนี้ก่อน
ก็รอพี่แกงก่อนไง
อยากให้แม่เห็นที่รับมีดเมื่อกี้
ทำไมอ่ะ
แม่รับมีดกับอะไรนะ
ทำระบบถ้าหากว่าจะทำสวน
ก็รับมีดเนี่ยรับมีด
แม่รับมีดกับ
นะ จริงเหรอ เดี๋ยวแม่ มันมีที่รับมีดหินอ่อนก็พังหมดเจ๊ เนี่ยที่รับมีดมันมี
ก็ไม่รู้
พ่อถึงได้ว่าหินอ่อนนี่ซื้อมาเป็นแสนนี่แผ่นเนี้ยแม่รับเอาไง
เขาไม่ใช่มืออาชีพแบบพ่อเลี้ยงยากเลี้ยงยากมาก
ใครเลี้ยงใครเนี่ยกูอยากจะรู้ ฮะ ใครเลี้ยงใครที่ผายมึงอะสมควรจะไปยุ่งเทพนะ
โทรไปโทรรับเลยทุกวัน
แหม
แม่แต่ว่าเขาไม่อยู่กรุงเทพอ่ะแม่โทรหาเขาบ่อยมาก
โทรหามึงไม่โทรหามัน
นี่ เราก็รักเขาแหละรักเขา
แม่มึงรักไหม
หอมพ่อทุกวันเนี่ยหอมพ่อทุกวัน
นี่ ของพ่อนะ
ก่อนนอนแล้วหอมแล้ว
ให้มึงตาย
ก่อนนอนพ่อนึกว่าหมาหอมพ่อ
แม่เขานึกว่าหมาหอมเขาเอาไงก่อน
ก็แม่โกหก
ตอนนี้เราเตรียมกันเสร็จแล้วอันนี้แหลกแล้วเนี่ยแม่
แหลกย่างแหลกแกงเลยลูกแกงเลย
แหลกแล้วนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการลงกระทะนะคะยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ขอชื่อเมนูอีกรอบหนึ่งขอชื่อ
ชื่อเมนูก็คือผัดพริกแกงถั่วกับไก่วัตถุดิบอะไรอย่างนี้ก็ดูตรงนี้นะคะแล้วก็ดูเอาไปย้อนกอดูเอาว่าใส่อะไรบ้างนะคะต่อไปติดแก๊สเหลิม
แก๊สเลย
เดี๋ยวเหลิมติดแก๊ส
แก๊สเลย
บางคนจะแบบว่าเอ๊ะทำไมคลิปนี้ดูจัดเลี้ยงสวยมากเลยอ่ะพี่จ๊ะต้องพูดเลยว่ากระเทยเป็นคนจัดนะคะเขาก็จะดูสวยอย่างนี้นะคะ
ใส่น้ำมันเลยปะ
แม่ทำไงแม่มา
อ่ะแม่เอาเลย เริ่มเลย
เริ่ม
เบาหน่อยลูก
มายังพริกแกงมาแล้วพริกแกงมาแล้วแม่นี่พ่อเขาจะเข้าเฟรมตลอดไงคนทักเขาเยอะไงแม่
หน่อยนะ
นี่ พริกแกงนะคะพริกแกงก็แม่ปรุงพ่อก็ตำ แต่ถ้าอร่อยก็เป็นพ่อพ่อแต่ถ้าไม่อร่อยเป็นพ่อแม่นะคะใช่ไหมพ่อ พอยัง
ยังไม่หอมก็นุ่นเป็นไรกันยังพริกยังไม่หอมอย่าเพิ่งรู้ดี
เทไหมเทไปเลย เทเลยไหมแม่น้ำ
ยัง รอมันนั่นก่อน
เอาเลยไหมแม่น้ำ
ลองลั่น
พ่อ แล้วพ่อเปิดน้ำอะไรไว้ข้างหลังเนี่ยรั่วเต็มเลยอะ
ไม่ยอมเปลี่ยนสาย
น้ำไป
พ่อแล้วพ่อดูน้ำตรงนี้ท่วมนะ
ไม่
แม่
เป็นไร
น้ำท่วม
ใจนี่
โอ้กูเกลียดพูดบอกมันแล้ว
น้ำไม่ไปรดต้นไม้นี่
ฮะ
กูเกลียดพูดบอกมัน
รดต้นม่วงนั่นเห็นป่ะต้นม่วงดูต้นม่วง
ต้นมะม่วง
เห็นบ้างไหม
อ๋อรถตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยต้นมะม่วงอยู่นู้นโอ้โห
ไหลใกล้อยู่นะพ่อ
จะติดก็ได้
ว้าว
เราก็ต้องรด
ไหนวะน้ำตาล
ไปซื้อไปทั่วเลย
โอ้โหแม่
เด้งหลัง
แม่มันน้ำอะไรพ่อ
ฮะ
น้ำอะไร
น้ำบาดาล
อ๋อที่ค่าไฟ
เด้ง
5-6 พันอ่ะนะแม่อ๋อที่ค่าไฟบ้านเรา5-6 พันน่ะเพราะว่าพ่อก็ใช้เสมอแล้วใครออกค่าไฟ
แม่โว้จะเหลือมาทำอีก อยากจะออกก็น่าดูแลวะ
เออเอาไงอะพ่อแต่ถ้าพ่อบ่อยๆพ่อดังจัดเลยคนทักพ่อจัด
เล็ก
โหว้าวเลยอะ
เด็กวิ่งตามผม
ทำรถค่าทำ
พี่จ๊ะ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 
พี่ แม่ค่าทำรถเขียวมา30,000 บาท
มึง30,000มึงไปดูข้างหน้านู่น
ทำมาเอาแย่ พ่อไปทำอะไรมาอ่ะ
ก็แม่เขาเอาขนมเปี๊ยะไปแจกเขาแจกหมดเกาะบ้านนี้เลยแจกที่อื่นอีก
เออแล้วยังไง
บังคับพ่อ
ให้พ่อขับรถไป
ให้ซื้อแล้วขับรถไปแจกเขาก็รถแจกพ่อนั่งอยู่รถ
อ่ะ เออ
เขาไปซอกเล็กซอกน้อย
มันขับไปเองมันเสือก อยากจะเท่
อยากจะเท่อยากจะซื้อของไปแจกเขา
พี่แกงอร่อยมาก
ใช่ไหมเอาไหมพี่แกงแม่อีจ๊ะเผื่อ
จริงพี่แกงแม่อีจ๋า
ตำขายได้เลยไง
เอาปะล่ะ
ได้
ตำขายได้เลยแม่
หนูว่าทำขายได้แต่แม่จะทำหรือเปล่าเผลอๆทำแค่5 โลก็
เอาปั่นที่มีเครื่องปั่นนะ
อารมณ์ขึ้นแล้วอ่ะเดี๋ยวก็เรียกค่าไถ่แต่พื้นเลยตอนนี้
คนก็หนูคนก็
ทำขายเยอะ ทำกินยังขี้เกียจตายห่าลูกมาทียังทำอะไรกินเลย
ไอ้ที่ผายกูทำตลอด
พ่อบอกว่าจะทำขายเลยเหรอ
อย่าเพิ่งคนนะลูกจะเหม็นคาว
จะทำกินยังขี้เกียจไปฮะ ว้าว
เดี๋ยวก่อนเพิ่งคนเดี๋ยวใส่ถั่ว
เหลิม
พี่จะไม่คน
อะ
ไม่คนเหรอ
ไม่เป็นไรพี่ถือว่าเข้าครัวแล้วเพราะ
อย่าเพิ่งคนลูกอย่าเพิ่งเดี๋ยวเหม็นคาว
โอเค
รายการมันคืออีจ๊ะเข้าครัว
อ๋อเข้าเฉยๆ
เข้าเฉยๆไม่จำเป็นต้องทำ
โอเค
ตามรายการ ไปแล้วพ่อไปแล้วแม่ว่าเขาอยากดังไหมพ่อ
อยากดัง
โอ้อยากดังมากเลยแม่ว่าหนูออกเพลงให้พ่อสักเพลงดีไหม
ก็ดี
แล้วถ้าพ่อเขาดังอ่ะ
ดังไม่แดงครับ
แล้วถ้าเขาดังเขาจะมีเด็กหรือเปล่า
ให้แม่มีไหม
แม่ว่าตอนนี้เขามีไหมเด็กอ่ะ
ไม่รู้
ตอนหนุ่มๆเขาเจ้าชู้มากเลยปะ แล้วแม่ทำไมทนน่ะ
ทนไปงั้นอะเพื่อลูกเพื่อลูก
เพราะอะไร รักเขา
เพื่อลูก
เพื่อนลูกขึ้นมาเยอะทำไมแม่รักเขาขนาดนั้นเลย
ไม่รักไม่เลิกแม่
อุ้ยไม่ใช่แล้วปากแข็งแล้วเอาแล้วอันนี้นะคะ ใส่พริกแกงใส่ไก่ใส่ถั่วแล้วเราก็กำลังจะใส่พริกหยวกเนี่ยอันนี้พริกหยวกพริกอ่อนแล้วก็ใส่นี่เลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น ยังอะไรยังไม่สุกเลยเพิ่งใส่
ยังไม่ใส่เหรอ
เออคนก็ลูกคนเขาว่าไม่หวานเดี๋ยวต้องใส่น้ำตาลอีกหน่อย
นี่ บางที่ใส่ใบโหระพานะเคยเห็นปะผัดพริกแกงอะจริงแต่แม่ไม่ชอบนี่โรยแล้วนะจ๊ะ ร้อนเลยอะตอนโรยอะ แม่อะไรสุกก่อนไหนสุก
สุกแล้ว
ยังไม่สุกนี่เนี่ยเห็นไหมนะ
สุกแล้วน้ำพริกแกง
ยังไม่สุก
อย่ามาล้ำเลย
อุ้ยได้ยินเสียงเพลงบวชแล้วใจหายอยู่นะ
เล็กลองชิมที่หวานป่ะเค็มป่ะเล็กลองชิม
ชิมแล้วอร่อยอยู่แล้วแต่หนูว่าให้หนูชอบให้ถั่วเนี่ยมันในอีกนิดนึงเอาฝามาไหมให้มันแบบมันไม่ต้องกรุบกรุบอ่ะ
มันจะกรุบที่ไหนเราลองกินทั้งอันได้อ่ะ
มันกรุบอยู่นี่ สงสัยแม่กูเมื่อย
เขาว่าถั่วกรุบเช็คได้เล็กลองชิมดิ
ถั่วมันกรุบเนี่ยยังไม่สุกใช่ไหมถั่วลูกมันดูดิ
นี่หนูชิมนะ
นี่ตัวชิมนะคะเมื่อก่อนเกิดมาอยู่ก็น้ำหนักประมาณ50ตอนนี้จะ100ละตัวชิมชิมอิ่มเลยอะ
กรุบไหม
ยังกรุบอยู่นะ
แต่มีคนหนึ่งสาวเมียนมา
อร่อยไหม
อี
หวานเหมือนพอดีแล้ว
ลูกสวยจังเลยอ่ะแม่ขอให้เข้ากล้องนิดหนึ่งมาลูกมา
ซูมเลยดิ
ว้าวสวยนะแม่ชอบผมทรงนี้มากเลยอ่ะแม่ชอบนะ
ทำไมอ่ะแม่
อันนี้ชื่อวาซาบิเนาะ
ปล่อยก่อนเถอะลูกคนเลยมันก็ไม่สุกหรอก
อันนี้ชื่อวาซาบินะคะเป็นช่างแต่งหน้านะคะเขาเป็นช่างแต่งหน้าไงเขาก็เลยไม่เน้นผม
ตั้งหม้อนี่
แต่เดี๋ยวแม่ตัดให้ตรงนี้แม่เนี่ยตอนนี้เนี่ย
ได้ตัดเลยไหมล่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยนี่ว้าวสวยว่ะเหมือนจระเข้เลยตรงเนี้ยนี่มันคนไม่จิตปะเนี่ย
แม่ จระเข้หรือเหี้ย
อะไรแม่
นายยาวไปไหนนะ
นายยาวไปทำความสะอาดเราหน้าอีกนิดเดียวอันนี้เรากำลังจะเสร็จแล้วนะคะคุณขา
A few moments later.
มาค่ะทุกคนค่ะพอแล้วนะเนี่ยลูก
พอแล้วแม่
โอเคปิดแก๊สแต่แม่ไม่เปลี่ยน
ให้พ่อมึงชิมดู
ใครให้ใครชิม
พ่อมึงอะ
แล้วเราไม่รักเขาเราไปให้เขาชิมทำไมโอ้ เราบอกไม่รัก ก็รักนั่นแหละหนูไม่เคยรักใครเท่าแม่รักพ่อเลยนะน่ะอะ
แม่จะลองหั่นหมูลูกเอาไปไหมจ๊ะ
ลูกเราจะเอาจานใหญ่นี้เลยเหรอเรากินแค่นิดเดียวเองอ๋อจานให้สวยงามก่อนใช่ไหม
ใส่ไหมลูกเดี๋ยวก็หมด ต้องประกาศอีก เอามาเปลี่ยนใช้อันนี้ลูก
มาแม่มาถ่ายรูปกันอันนี้นะคะทุกคนค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ผัดพริกแกงถั่วกับไก่ ไม่พูดอะไรเลยเหรอแม่
ไม่
นี่ค่ะ
พูดแล้วเพราะทำเองทั้งหมดเลย
ฮะ แม่รายการอีจ๊ะเข้าครัวนะ
จะเข้าครัว
เข้าจริงๆ
เข้าจริงๆไม่ทำ
แต่ไม่ทำ
อีแม่ทำตลอด
คุณขายังไงฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องอีจ๊ะ Channel ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกสปอนเซอร์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
หลังร้อนๆเลยหนู